สวัสดีครับ ผมชื่อนายเฉลิมชัยไกลทุกข์นะครับ ปัจจุบันรับราชการครูนะครับ สอนในวิชาดนตรีครับ แต่มีหัวใจรักในเรื่องของการฟื้นฟูดินและน้ำนะครับ พื้นที่นี้ผมซื้อที่ต่อจากชาวนามาจำนวนหกไร่นะครับ ที่ตำบลไกลนอก อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัยนะครับ เดิมเนี่ยโอ้โหชาวบ้านเนี่ยทำนากันทั้งตะปีนะครับทำให้ดินเสื่อมโทรม นะครับทำก็ไม่ได้ผลผลิต ทำเท่าไหร่ก็ขาดทุนก็เลยขายให้ผมนะครับ ทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ที่จะฟื้นฟูตรงนี้นะครับโดยการปลูกป่าวนเกษตรก็เลยไปขอหญ้าแฝกครับจากศูนย์แฝกที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยได้รับการอนุเคราะห์มาจากหัวหน้าศูนย์นะครับจำนวน สองหมื่น กล้าด้วยกัน ผมก็นำรถไปขนไปขนเองยกเองนะครับ แล้วก็เอามาไว้ที่พื้นที่จากนั้นก็ ลงปลูก บริเวณแนวร่อง ทั้งหมดเลยเพื่อที่จะให้ฟื้นฟูสภาพดินและก็กักเก็บ น้ำ ตามภาพที่ได้เห็นนะครับ จากนั้นผ่านไปหนึ่งปีครับ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าแฝกสามารถอุ้มน้ำนะครับในร่องได้เป็นอย่างดียังช่วยทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ เมื่อแฝกยาวผมก็จะตัดแฝกนะครับคลุมดินไว้เพื่อเป็นปุ๋ยเป็นแร่ธาตุ นอกจากนี้ผมก็ปลูกไม้ป่า ในร่องนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้สักไม้ประดู่ไม้ยางนาพยุงมะค่ามะฮอกกานี แล้วก็มีไผ่ จะเห็นได้ว่าจากวิดีโอเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เดิมเนี่ยพื้นที่นี้เนี่ยไม่สามารถกักเก็บน้ำได้แต่ปัจจุบันนะฮะก็ดูได้เลยว่ามีทั้งปลา กุ้งฝอย กบเขียดเต็มไปหมดเพราะผมไม่ใช้สารเคมีเลย ชาวบ้านก็ให้ความสนใจและ และก็มาดูดูในพื้นที่ที่ผมทำ หลายหลายคนเลยเนื่องจากว่าก่อนที่ทำเนี่ยเขาว่าผมอ่ะอ่าไม่น่าจะทำได้แล้วก็ไม่มีใครเขาทำกัน แต่ตอนนี้เนี่ยผ่านไปหนึ่งปีก็สามารถทำให้ชาวบ้านได้เห็นแล้วก็มันเห็นผลจริงๆว่า ประโยชน์ของหญ้าแฝกเนี่ยเขาสามารถ ให้คุณประโยชน์ ได้อย่างหลากหลายมากมาย พื้นนาก็แทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ปลอดจากสารเคมีต่างๆนี่ก็เป็นการนำแฝกมาใช้ประโยชน์ แล้วก็ เพื่อพัฒนาการอย่างยั่งยืน ในอนาคตผมตั้งใจให้พื้นที่นี้เป็น สวนป่าวนเกษตรโดยที่มีหญ้าแฝกเป็นหัวใจสำคัญ ในการพัฒนาดินและก็อนุรักษ์น้ำเพื่อหล่อเลี้ยงให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สีเขียว แล้วก็ ส่งผลประโยชน์ให้กับชุมชนด้วยแล้วก็ เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ